จากบูลลี่สู่เพื่อนซี้ นิทานสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้เด็กยุคโซเชียลมีเดีย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองดิจิทัลอันแสนสดใส มีกระต่ายน้อยชื่อติ๋งต๋องอาศัยอยู่ ติ๋งต๋องเป็นกระต่ายที่มีหูยาวเป็นพิเศษ แถมยังชอบใส่แว่นตากลมโตทำให้เพื่อนๆบางคนชอบล้อเลียน ฮ่าฮ่า ดูสิ หูยาวขนาดนั้นบินได้เลยมั้ง กระรอกจอมสนชื่อจี๊จาดชอบตะโกนใส่ติ๋งต๋องทุกครั้งที่เจอหน้า ติ๋งต๋องรู้สึกเสียใจมาก เขาพยายามหลีกเลี่ยงจี๊จาดทุกครั้ง แต่ในโลกออนไลน์ จี๊จาดก็ยังตามมาคอมเมนต์แซวในรูปภาพที่ติ๋งต๋องโพสต์ หูยาวเฟื้อยเชียว แว่นหนาเป็นเตา ติ๋งต๋องเริ่มไม่อยากเล่นโซเชียลมีเดียอีกต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่ติ๋งต๋องกำลังนั่งเศร้าอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะ นางฟ้าใจดีก็ปรากฏตัวขึ้น ทำไมหนูถึงดูเศร้าจังจ๊ะ นางฟ้าถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ติ๋งต๋องเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟ้าฟัง นางฟ้าฟังอย่างตั้งใจแล้วยิ้มให้ หนูรู้ไหม จี๊ดจ๊าดอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหนูหรอกนะ บางทีเขาอาจจะแค่อยากเป็นที่สนใจก็ได้ ติ๋งต๋องขมวดคิ้ว เป็นไปได้เหรอคะ แน่นอนจ้า ลองหาโอกาสพูดคุยกับเขาอย่างเปิดอกดูสิ นางฟ้าให้กำลังใจ ติ๋งต๋องตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำของนางฟ้า วันต่อมาเขาเดินไปหาจี๊ดจ๊าดที่สนามเด็กเล่น จี๊ดจ๊าดเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วย จี๊ดจ๊าดทำท่าทางตกใจเล็กน้อย มีอะไรเหรอ เราไม่ชอบเลยที่นายชอบล้อเลียนเรา มันทำให้เรารู้สึกเสียใจมาก ติ๋งต๋องพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จี๊ดจ๊าดเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาเสียงเบา เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายเสียใจจริงๆ ติ๋งต๋องรู้สึกประหลาดใจ ทำไมนายถึงทำแบบนั้นล่ะ เราแค่อยากให้ทุกคนสนใจเราบ้างก็เท่านั้นเอง จี๊ดจ๊าดตอบอย่างอายๆ เราไม่รู้ว่ามันจะทำให้นายเสียใจมากขนาดนี้ ติ๋งต๋องยิ้มให้จี๊ดจ๊าด ถ้านายอยากให้คนสนใจ นายลองทำสิ่งดีๆสิ อย่างช่วยเพื่อนทำการบ้าน หรือแบ่งปันขนมให้คนอื่น จี๊ดจ๊าดพยักหน้า เราจะลองดู จากวันนั้นจี๊ดจ๊าดก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มช่วยเหลือเพื่อนๆ และเลิกแกล้งติ๋งต๋อง แถมยังชวนติ๋งต๋องไปเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด ติ๋งต๋องและจี๊ดจ๊าดเรียนรู้ว่าการสื่อสารกันด้วยความเข้าใจ และการให้โอกาสกันและกัน เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ไปได้ และที่สำคัญที่สุด การเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจ คือสิ่งที่สวยงามที่สุดแล้ว พวกเขายังเรียนรู้ว่า โลกออนไลน์ก็เหมือนโลกจริง มีทั้งคนที่ใจดี และคนที่อาจจะไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเสมอไป ดังนั้นเราจึงต้องเข้มแข็ง และอย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำร้ายจิตใจของเราได้ง่ายๆ